เป๋า วฤธโพสต์ภาพวัยเยาว์ถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หลายคนคงทราบกันเป็นอย่างดีว่านักแสดงและไฮโซหนุ่ม เป๋า วฤธนั้นเป็นพระนัดดาของ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตรล่าสุดภายหลังข่าวการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาได้โพสต์ภาพวถายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หนุ่มเป๋าก็โพสต์ว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายพระพรให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวร มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในปีใหม่ 2566 นี้ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระพุทธเจ้าค่ะ เป๋า วฤธ หงสนันท์เป็นบุตรของคุณ วิสาขาหงสนันท์กับคุณ ศักดิ์ชัยลีสวรรค์ ประธานกรรมการ บริษัทสุพรีมทรัคจำกัดผู้แทนจำหน่ายรถบรรทุกยี่ห้อ FAW ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเป๋าเป็นน้องชายของคุณ ปาล์มธนดหงสนันท์นอกจากนั้นเป๋ายังเป็นพระนัดดาของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตรอีกด้วย